หาการเมืองให้กับตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้อยู่นะครับอย่างยาวนานเพื่อแสดงว่าตัวเองได้ชนะทางการเมืองและก็อยู่ต่อแบบดันทุรังโดยไม่สนใจอารมณ์ความรู้สึกของสังคมหรือเหตุผลที่มาอธิบายว่ามันจะเพียงพอหรือไม่ พี่น้องครับ อย่างเช่นกรณี ที่ยกบอกว่าอาจารย์สมเกียรติมีจุดยืนหรือมีอุดมการณ์ที่แตกต่างไปจากพรรคเพราะฉะนั้นเห็นควรให้อาจารย์สมเกียรติลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ คิดได้แค่นี้ นะครับนี่คือการแก้เกมการเมืองแทนที่จะแก้หรือแทนที่จะดูกรณีปัญหาที่อาจารย์สมเกียรตินำเสนอออกไปว่ามันใช่ปัญหาที่ก่อให้เกิดการชุมนุมหรือที่ทำให้เกิดประชาชนไม่พอใจและเดือดร้อนหรือไม่ ไม่ได้สนใจตรงนี้ พี่น้องครับ ถ้านายกรัฐมนตรีคนนี้ ยังสงสัยจุดยืนของอาจารย์สมเกียรติว่าเป็นอย่างไรแตกต่างกับประชาธิปัตย์อย่างไร ผมขออนุญาตครับ ในฐานะที่เคยร่วมงานกับอาจารย์สมเกียรติมากว่า30 ปี นะครับอยากเรียนคร่าวๆอย่างนี้ครับว่า ตลอดระยะเวลาที่พวกเราทำงาน เราทำงานเรียกว่าการเมืองภาคประชาชน การเมืองภาคประชาชนเกิดขึ้นก็เพราะ เราไม่ไว้ใจการเมืองในระบบ การเมืองในระบบก็คือการเมืองในระบบรัฐสภาที่เราเห็นว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนเท่าทันสถานการณ์หรือไม่สนใจปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างจริงๆจังๆ เป็นเวทีของผู้แสวงประโยชน์จากอำนาจการเมืองที่เรียกว่าซึ่งระยะหลังมันจะเห็นชัดเจนว่าอาชีพของนักการเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้มันจะมีสถานะทางเศรษฐกิจที่แบบก้าวกระโดดนั่นก็คือมีความร่ำรวยอย่างรวดเร็วอย่างผิดปกติ นี่คือสิ่งที่พวกเราเห็นจากระบบจากบุคลากรของการเมืองในระบบรัฐสภาในทางตรงกันข้ามปัญหาของสังคมไทยปัญหาของบ้านเมืองไทยไม่ได้รับการแก้ไขแล้วยังไม่พอยังมีปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้นจากพฤติกรรมเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องของนักการเมือง พี่น้องครับเราเห็นชัดเจนอย่างในรัฐบาลชุดนี้นะครับ เมื่อครั้งที่แล้ว หนังสือพิมพ์ก็บอกครับว่าความเดือดร้อนของพี่น้องที่เกี่ยวกับน้ำมันปาล์มที่มันขาดตลาดมีเงินแต่หาซื้อไม่ได้นะครับมีเงินหาซื้อไม่ได้และตอนนี้มันลามไปจากน้ำมันปาล์มไปเรื่องอื่น ชาวนาก็เหมือนกัน ขายข้าวขาดทุนมาขอให้รัฐบาลช่วยแต่รัฐบาลนะครับก็ช่วยไม่ได้ ในทางตรงกันข้ามอีกคนที่ทำมาหากินในกระทรวงที่เกี่ยวกับผลผลิตของเกษตรกรกลับมีการทุจริตคอร์รัปชันในเรื่องของการระบายข้าวที่นักการเมืองเข้าไปมีบทบาทมีเงินส่วนต่างเกิดขึ้นเข้ากระเป๋าของนักการเมืองนับหมื่นล้าน พี่น้องครับเรื่องเหล่านี้พวกเราเห็นตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราเชื่อมั่นว่าการเมืองภาคประชาชนที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นการเปิดโปงและเพื่อเป็นการชี้ให้สังคมได้เห็นจุดบอดหรือความผิดพลาดของการเมืองในระบบ มันไม่สามารถตรวจสอบกันเองได้ นักการเมืองในระบบเขาเอื้อประโยชน์ให้กันและกัน การอภิปราย นะครับไม่ไว้วางใจที่จะมีขึ้นในวันนี้หรืออีก 2-3 วันข้างหน้า มันเป็นเพียงการพูดจากันเพื่อที่จะต่อรองผลประโยชน์ว่าเฮ้ยเรื่องนี้มึงได้ไปแล้วหมื่นขอกูบ้างสัก 2,000 ขอกูบ้าง 2,000 โครงการนี้มึงได้ไป100,000ขอกูบ้าง 30,000 มันเกิดขึ้นในลักษณะนี้ตลอดเวลาพี่น้องครับเราจึงต้องมาร่วมกันสร้างการเมืองภาคประชาชนเพื่อที่จะดึงให้นักการเมืองและรัฐบาลมาแก้ไขปัญหาให้มันตรงจุดให้มันถูกจุด อย่างเช่น การแก้ไขปัญหาแนวชายแดนไทยกัมพูชา ถ้าเราคาดหวังให้รัฐสภาทำงาน เราจะเห็นครับว่า ตั้งแต่มี MOU 43 นะครับนั่นมันหมายถึง 11 ปีที่ผ่านมา 11 ปีที่ผ่านมาเป็นไปได้อย่างไรที่คนในรัฐสภาทั้ง 500 คนไม่เห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นจาก MOU 2543 เป็นไปได้อย่างไรที่เขาได้ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาไม่ต่ำกว่า 6 รัฐบาลในช่วงระยะเวลา 11 ปีที่ผ่านมา 6 รัฐบาลไม่เห็นความผิดพลาดไม่เห็นจุดอ่อนจาก MOU 43 ที่จะทำให้ประเทศไทยต้องเสียดินแดนไปเลยนี่ได้อย่างไร 6 รัฐบาล 7 นายกรัฐมนตรีนะครับ 7 นายกรัฐมนตรี มีทักษิณเบิ้ลอยู่คนเดียวนะครับ 6 นายกมันไม่รู้เชียวหรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีที่มาจากทหาร ที่บอกว่ายึดอำนาจมาจากรัฐทักษิณเพราะทักษิณโกงบ้านโกงเมืองทำให้ประเทศชาติจะล่มจม รัฐบาลที่มาจากทหารคือพลเอกสุรยุทธ์ ก็ยังทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ต่อเนื่องจากรัฐบาลชุดที่ผ่านมา นั่นคือระบบรัฐสภาที่เป็นอยู่ฝ่ายบริหารที่ผ่านมาทั้งหมดที่เป็นอยู่ไม่ได้เห็นจุดอ่อนไม่ได้เห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นจาก MOU 43 เหมือนอย่างที่พวกเราเห็น พี่น้องครับ ดังนั้นการเมืองภาคประชาชนจึงต้องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วชี้ประเด็นให้ได้เห็นว่าหากรัฐสภาไทยยังดันทุลังในการที่จะรับรองกรอบเจรจาของ JBC นะครับทั้ง3กรอบซึ่งรับอำนาจการปักปันเขตแดนใหม่ตามแผนที่1:200,000 ที่จะมีผลให้เขตแดนที่ปักปันแล้วเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วต้องขยับเข้ามากินแดนประเทศไทย นี่คือสิ่งที่การเมืองภาคประชาชนบอก รัฐสภารู้เรื่องหรือไม่ แน่นอนเราเห็นการดันทุลังของฝ่ายบริหารโดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้และนายกบอกว่า MOU 43 เป็นประโยชน์เป็นโอกาสของประเทศไทยนะครับ พี่น้องครับ นี่คือบทบาทของการเมืองภาคประชาชนที่อาจารย์สมเกียรติพยายามที่จะสร้างเพื่อมาปิดช่องว่างปิดรอยโหว่ของระบบบ้านเมืองของเราแน่นอนครับว่าการเลือกตั้งเราคงปฏิเสธมันไม่ได้ เพราะประเทศไทยเลือกที่จะดำเนินการปกครองตัวเองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับซึ่งมีระบบรัฐสภามาทำงานและมีเลือกฝ่ายบริหารนะครับแต่พี่น้องครับเชื่อหรือไม่ว่าการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นกลางปีนี้ตามคำประกาศของนายกมันจะสามารถแก้ไขปัญหาที่พื้นฐานของปัญหาการจะเสียดินแดนของพี่น้องที่กำลังร่วมกันต่อสู้อยู่นี้ท่านเชื่อไหมว่าการเลือกตั้งที่มีขึ้นได้รัฐบาลใหม่มาแล้วรัฐบาลใหม่มันจะแก้ไขปัญหาตัวนี้ท่านเชื่อหรือไม่ เชื่อไม่เชื่อ พี่น้องครับ นี่คือช่องว่างและจุดอ่อนที่อาจารย์สมเกียรติพยายามที่จะสร้างระบบขึ้นมาเพื่อทำให้ระบบการเมืองรัฐสภาของเรามันเข้มแข็งนะครับมันจำเป็นต้องใช้ระบบรัฐสภาต่อไปแต่ในเมื่อระบบมันอ่อนแอมันตรวจสอบกันไม่ได้มันควบคุมกันไม่ได้เราจึงต้องสร้างการเมืองภาคประชาชนขึ้นมาเพื่อควบคุมเพื่อกำกับทำให้ระบบของเรามันมีประสิทธิภาพและประเทศชาติจะได้ประโยชน์ในที่สุดแล้วอย่างนี้คือจุดยืนของอาจารย์สมเกียรติ แล้วประชาธิปัตย์มีจุดยืนหรือไม่มีหรือไม่มี มีแต่ทำลายภาคประชาชน มีแต่ให้ร้ายคนดีของภาคประชาชน จำได้ไหมครับ ท่านปรีดีพนมยงค์ คนของประชาธิปัตย์ คนในหนังว่าอย่างไร ปรีดี ของอะไร
TC Filter ผู้